โอ้หญ้าเยอะแยะเลยนะคะ หญ้าขน ข้างๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมาปล่อยให้น้องกินเดินลงไปข้างล่างเลย เออดึงขึ้นมา มีร่มด้วยนะครับมีร่มให้อยู่ด้วย ถูกใจใช่ไหมงามโอ้ยถูกใจเลยครับบอก อะไรลูก หืมกินไปกินไป อือหือ เข้าไปร่มแล้ว อยู่ร่มดีการ้อนจุงไปแล้วค่ะไปแล้วเอ้ยเอ้ย ก็ช่วง เที่ยงๆก็ต้องให้น้องหาที่อยู่นะคะหาร่มเนาะหาร่มให้อยู่ กินหญ้าไปด้วยอือดึงแรงแท้ หญ้าขน สวยนะคะตรงนี้ นี่ก็จะเป็นที่ของ คุณปู่เนาะ ที่ของคุณปู่ ไงคะลูก หนูจะไปด้วยเหรอ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวแม่มา มีน้ำสระด้วยนะ <laughs> มีน้ำสระให้เล่นด้วย ดูมุดเข้าไป ไปกินหญ้าขนข้างๆสระนะคะ ถูกใจงามโชคเลยเจอสิ่งนี้ อินเอาหญ้าอินเอาหญ้าขนเอ้ยหญ้าอ่อนๆหญ้าอ่อนๆ <laughs> มา มาเด้อ มาเด้อไผจะกลับบ้านมาเด้อ ไผจะกลับบ้านกับแม่มาเด้อ มาเร็ว มาเร็ว อากาศร้อนนะคะวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสิไปใส่เฮ้ย เฮ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามงามโชค Family ของเรากันด้วยนะคะผม สวัสดีครับ มาดูกันค่ะ ดูนะคะ เดินออกมาแล้ว ปล่อยให้ลูกชายอยู่คนเดียว เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ อือ ดูค่ะ โอ้โห ให้อยู่คนเดียวเป็นไรลูก ฮะ โอ้ เสียงดังเลย ก็จะไม่ให้แม่ไปกินข้าวบ่ เนาะ ดูค่ะ โอ้โห ไปกันค่ะ ดูว่าเขาเห็นแม่ตุ้ยเขาจะมีอาการเป็นยังไงอีก เมื่อกี้ก็เดิน ให้เขาอยู่คนเดียวเนาะ ว่าจะไปหาข้าวกินนะคะ ว่าไงลูก หืม โอ้ย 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 ดูทำ โอ้ย งอนแม่แล้ว งอนแม่แล้วค่ะตอนนี้ โอ้ย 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 ดูค่ะ โอ้โห หลบเข้าร่ม แม่ไปแล้วเด้อ โอ้ยโมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนหนูโมโหแล้ว เออ เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออ เออ ใครคึกคักเนาะใครคึกคักเนาะ เอาแล้วค่ะเอาแล้ว เอาแล้วมีเด็กช่างเจรจาอีกแล้วคนหนึ่ง เออเออ เอ้ยเด็กช่างพูดเด็กช่างพูด โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้เขียดแห้งเขียดแห้ง อะไรเขียดแห้ง มีไผอยู่กับหนูนะโอ้ยมีไผอยู่กับหลาเลย เอ้ยไผอยู่กับหลาเลยอีแม่ โอ้ยอีแม่สิไปกินข้าวก่อนสิเป็นลมแล้ว พูน่ะ พูน่ะเครียดหลาย โอ้ยอ้วนดูอ้วนทำโอ้โหคุณแม่โมโหแล้วโอ้ยโอ้ยได้ไม้ไผ่มาด้วย โอ้ย ได้ไม้ไผ่มาด้วยอืออือ อืองัดไม้ไผ่อือ โอ้โห โอ้โหฟาดฟาดโอ้โหฟาดโมโหให้ไม้ไผ่อีกโอ้โห โมโหให้ไม้ไผ่ค่ะตอนนี้ ไม้ไผ่คือไม่เกะกะอยู่บงนิ้วฮะอ่ะ มีการดึงเอาอีกนะเอ้ยทำอะไรนั่นฮะ โอ้ยดึงท่อนใหญ่มาเล่นเลยทีนี้เอ้า ดึงไม้ท่อนใหญ่มา โอ้ยโอ้ยเหยียบโอ้ยเหยียบโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย นั่นนั่น นั่นนั่น นั่นท่านโซเจ้าของแล้วนั่นเตะ เออเออ เบิงค่ะเบิง เบิงความดื้อความซนของอะไรเด้อ โอ้ย ติดแล้วนั่น ไม่ติดแล้วบัดนี้เอาเห็นบ่ ติดแล้วบัดนี้เอาเอาออกได้บ่บัดนี้ เอาออกได้ไหมไม้นั่นน่ะ โอ้ยโอ้ย ดูครับ ดูครับแม่แม่ครับ นี่ นี่ปึงผืนฝาดใส่อีกนะ เอาเหยียบ เอาไม้ออกแล้ว เอามุดไปอยู่ในร่ม โอ้ร้อนแดด ไปแล้วเด้อแม่ไปแล้วเด้อ กลับบ้านจริงๆแล้วนะ กลับแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เออ เออ ฟาดใส่ขาตัวเองอีก โอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงพี่ด้วยนะ อืม แม่วาดกับพี่เสียมาแล้ว แม่วาดอยู่ร่มนี้นะคะ โอ้ไปอาบน้ำเล่นขี้ดินมา ไงงงเลยเนาะวาด เออ เออเบิ่งลูกไส้โอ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 ้ ไปแล้วเด้อกลับบ้านก่อนเด้อ กลับบ้านก่อน โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง กลับบ้านแล้วเด้อ อืม ไปแล้วเด้องามกลับบ้านก่อนเด้อ หือขาหลัง เออ เออ ในขณะที่แม่บ้าน ถูอยู่ เออหวาด เศร้าแล้วบ่ หายแล้วบ่บัดนี้ หายยัง วาดอย่าตีอย่าตีวาดอย่าตี อยากมาแห้งแล้วอยากมาแห้งแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยอยากมาแล้วงามโชคอยากไปด้วยโอ้ย โอ้ย เบิ่งค่ะคุณแม่เอ้ยสร้างหน่อย วิ่งวนไปวนมานะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องงามโชคกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะดูงามโชคคึกคักน่าดูนะคะวันนี้ โอ้โหไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนนะคะโวยวายใหญ่เลยค่ะตอนนี้ โอ้โหโอ้โหเอาเอานู่น ลงไปข้างสระแล้วค่ะตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยได้ไม้ท่อนใหญ่มาเลยทีนี้ วาดวาดตามวาด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะในช่องงามโชคFamilyกันด้วยนะคะ สวัสดีครับ